แต่นี่มันแบบ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการทุ่งแสงตะวัน ครัวแต่ละบ้านก็มีอาหารเดิมๆที่เป็นพืชผักประจำวันนะคะ นานๆอาจจะมีใบยอเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ที่ใช้ชีวิตใกล้ชิดกับธรรมชาติ พึ่งพาอาศัยธรรมชาติ ก็จะมีอาหารตามฤดูกาลที่หลากหลายมากๆเลยค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านแก่นมะกรูด อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ จะมาดูอาหารกะเหรี่ยงโผล่ค่ะ ที่แก่นมะกรูด อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ธรรมชาติและผู้คนได้สร้างสรรค์ความงามอันหลากหลายขึ้น ความงามจากวิถีชีวิตวัฒนธรรม ความงามจากธรรมชาติที่กลายเป็นเมนูอาหารชวนลิ้มลอง วันนี้ทีมงานทุ่งแสงตะวันเดินทางขึ้นมาบนพื้นที่สูงกว่าระดับน้ำทะเล หกร้อย เมตร ภาคกลางของประเทศไทยที่เป็นภูเขาและได้ชื่อว่าหนาวสุดกลางสยาม เดินทางมาที่นี่เพื่อมาตามหาเมนูอาหารกะเหรี่ยงแก่นมะกรูด เล่ากันว่ากำลังเลือนหายไป เราจะหาเจอไหมนะ
อันนี้ไตลาเอ่อวาลาโนจุน
ที่บ้านใหม่คลองอังวะ ตำบลแก่นมะกรูด อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี
อืมแกดักก็ไม่ซาแกสะดวก
พี่อ้อยรุ่งฤดี และเด็กๆ กำลังหุงหาอาหาร ได้ข่าวว่ากลุ่มนี้แหละ กำลังพยายามรื้อฟื้นเมนูดั้งเดิมของชุมชน
ดองใบตองพี่น้องด้วยนะ ฟ้าจะดอพวกตาเท่าไหร่ เอ้ยถ้าใส่เอาพวกมี
ก่อนจะไปดูการฟื้นฟูสู่อนาคต มาดูของบ้านๆเดิมๆกันก่อนค่ะ
เดี๋ยวท่านก็น้องให้นี่เคลใช่ลงนะพี่น้อง เคล
แต่ก่อนชาวกะเหรี่ยงอาศัยอยู่บนพื้นที่สูง
บ้า
อยู่กับอากาศหนาวเย็นกว่าที่อื่น ก็ทำเตาไฟเอาไว้ในบ้านแบบนี้ค่ะ ใช้ก้อนหินสามก้อน คล้ายๆเตาสามเส้า เป็นเตาฟืน แหล่งพลังงานที่หาง่ายที่สุดในวิถีชีวิตชาวไร่ชาวสวน
ไอ้ยเด็ดอ๋อเด็ดมองก็เครื่องเครื่องก็ชูมามามาที่อยู่เดี๋ยวนะ
กลับจากไร่มืดค่ำ
อืม
ทำอาหารใช้ชีวิตบนบ้าน อบอุ่นปลอดภัยจากสัตว์ป่าสัตว์ร้ายที่ออกหากินตอนกลางคืน
ต้องถามเจ๊อ้อยครับ
ก่อนเราจะมาทำอะไรเราต้องรู้วัตถุดิบก่อน
แกงค่ะภาษากะเหรี่ยงใช่ไหมคะอ๋อวันนี้เราก็จะมาทำแกงชยีเกอร์แล้วก็หกเอ่อหมกผัก แล้วก็น้ำพริกมะเขือส้มนะคะน้องๆเราจะมีวัตถุดิบก็ในนี้แหละที่น้องๆเด็ดกันมา
个多呢，那个当起来个骄傲来，个配个破当啥，个破个破，没老妈呀，路吧。
ก็คุณยายบอกว่าแกงชยีเกอร์เนี่ยก็คือกินมันตั้งแต่สมัยสมัยพ่อแม่แล้วค่ะแต่แต่ก่อนอ่ะมันจะเป็นปลาในแม่น้ำปลาตัวน้อยๆก็คือ
พ่อแม่จะกลับแล้วปู่ย่าตายายอ่ะ
เอามาสับๆแล้วก็ใส่ข้าวคั่วใส่พริกแล้วก็ใส่พวก พืชสมุนไพรที่อยู่ตามบ้านแต่ก่อนนะคะเคยเคยกินไหมเชฟ <laughs> เป้ล่ะ น้ำหวานเคยกินไหมเคยกิน โอเค ดีเนาะจี้กันเนี่ย
ครัวกะเหรี่ยงวันนี้ดูดีๆ มีกันอยู่สามวัยเลยค่ะ รุ่นคุณยายพร้อมถ่ายทอดบอกต่อให้พี่ๆวัยรุ่น ส่วนเด็กเล็กๆรอชิมและเรียนรู้ไปด้วยกัน หากเป็นอย่างนี้ความรู้ภูมิปัญญาไม่หนีหายไปไหน
把抽个七天，我那个红脚个是做，
อืม
ดู
ก็
脚那个个做哎，บอกไม้พายกระบอกไม้พายเนี่ยยาเนาะ ไฟไฟอยู่
ก็สมัยก่อนก็คือเขาจะใส่ เขาจะปลูกข้าวโดยการใส่ข้าวในกระบอกแล้วก็กระทุ้งกระทุ้งลงดินแล้วก็จะเป็นหลุมแล้วทีนี้ก็เราก็จะปิดปิดนะคะโดยจะไม่มีรถไถจะไม่มีเสียมไม่มีจอบค่ะจะใช้ไม้ไผ่ในการปลูกข้าวในสมัยนั้นนะคะ ยุคสมัยก็เปลี่ยนไปเทคโนโลยีก็เข้ามาทำให้การดำรงชีวิตของพี่น้องข้างบนนี้ก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยค่ะจากปลูกข้าวไร่ก็กลับมาเป็นปลูกพืชเชิงเดี่ยวค่ะเช่นข้าวโพดมันสำปะหลังอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้ จำนวนข้าวที่เราเคยกินก็น้อยลงค่ะ
วิถีชีวิตและการหาอยู่หากินเปลี่ยนไป สิ่งอำนวยความสะดวกอาจจะมากขึ้น ทุกอย่างมีดีมีเสียนะคะ เช่นเมื่อเมล็ดพันธุ์พื้นบ้านหายไป วิถีชีวิตที่พึ่งพาธรรมชาติก็พลอยหายไปด้วย สมัยนี้ร้านค้าร้านอาหารเกิดขึ้นมากมายเลย หลายคนจึงไม่ต้องเข้าป่าหาอาหารเหมือนเมื่อก่อน เอาเวลาส่วนใหญ่เข้าไร่ไปหักข้าวโพด ปลูกมัน บางช่วงเร่งรีบก็ซื้ออาหารสำเร็จรูปที่รวดเร็ว มารู้ตัวอีกทีนึง อาหารท้องถิ่นดั้งเดิมก็กำลังจะค่อยๆหายไปจากชุมชน เพราะเด็กรุ่นหลังไม่ได้เรียนรู้จากรุ่นพ่อรุ่นแม่
ไอ้หรอขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการสับปลานะคะน้องๆ
对，呃，这bla bla bla
เราจะให้ผู้เชี่ยวชาญป้าเอ๋
呃，会会那个。
สับปลา ปลาเราก็จะเอาไส้แล้วก็ขี้ออกนะคะ เราก็จะเอามันออก ถ้าไม่เอามันออกเราจะปั้นปลาเป็นก้อนๆไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะสับปลาเดี๋ยวน้องจะได้ปั้นช่วยกันปั้นค่ะ ถ้าสับปลาเสร็จ
กระดุมหมูบด
ตะไคร้
ตักพริกกันน้องหมูบด
ชื่อจะตะไคร้อ่ะ อยู่ว่าจะไว้ใช้ยา เราเราตะไคร้นะ
ให้น้อง
อาหารกะเหรี่ยงเป็นอาหารที่เรียบง่ายใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ
เอเออเครื่องแกงเกซาพริกสดกระเทียมหอม
เมื่อก่อนน้ำพริกกะเหรี่ยงกับผักต้มก็สุดจะวิเศษ สรรพคุณอาหารมากมาย แต่บางเมนูก็มีความพิถีพิถันมากพอสมควร ศิลปะในจานอาหารค่ะ
สมุนไพรเอ้ยคูดยาคูดแวะอะค่ะคูดเมนูทั้ง
แกงเชอยิเกอร์ หรือแกงปลาดุกข้าวคั่ว
โอเคไป เอ้ยเอ้ยคูดไว้
ถือเป็นเมนูพิเศษมีหลายขั้นตอนเลยค่ะ เริ่มสับปลาให้ละเอียดดี สับแบบนี้ค่ะ เอาก้างอ่อนๆมาสับไปด้วยนะคะ ช่วยเพิ่มเนื้อสัมผัสเวลากิน ทำให้รู้สึกกรุบๆค่ะ นำมาผสมกับเครื่องแกง ใบชะพลู แล้วก็พระเอกของเราก็คือข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วหอมอโรมา
ค่ะ
จะทำหน้าที่เป็นเหมือนแป้งข้าวด้วยนะคะ ช่วยให้เนื้อปลาจับตัวเป็นก้อนมากขึ้น
เซ เซใครในคูระอนุเขาแบบนุ่มนวล
คล้ายๆลูกชิ้นปรุงรส เมื่อผสมครบแล้ว ปั้นเลยค่ะ
เซเซใครในคูระอนุเขาแบบนุ่มนวล
คุณยายก็บอกว่าต้องปั้นเป็นลูกเล็กๆครับเพราะว่าถ้าปั้นเป็นลูกใหญ่นี่มันจะไม่สุกครับ บางครั้งก็ทำกินเองครับ บางครั้งก็แม่บางครั้งก็พ่อครับ ก็ทำพวก ทอดไข่ ทำกับข้าวพวกนี้ครับ ผมชอบแกงมะละกอครับ อูติงซาครับเพราะว่ามันมี รสรสชาติหวานรสชาติหวานเผ็ด มันมีทุกรสชาติเลยครับ
ขั้นตอนสุดท้ายของการทำแกงปลาดุกข้าวคั่วคือการต้มค่ะ คุณยายปรุงน้ำแกงไว้ให้แล้ว ก่อนที่จะนำก้อนปลาดุกปรุงปั้น ลงไปต้มให้สุกค่ะ ระหว่างรอแกงสุกพร้อมกินต้องใช้เวลาอีกนิดนึง เด็กๆพักสักครู่ เดี๋ยวมีภารกิจรังสรรค์เมนูต่อไปอีก
ดาเวชอบนี่เหรอก็โชยฟองตรงนี้
พี่น้องกะเหรี่ยงชาติพันธุ์โผล่ที่แก่นมะกรูดอุทัยธานี ยึดถือหลักการที่ว่าอาหารคือยามาตั้งแต่โบราณ สังเกตดูอาหารแต่ละมื้อ มักจะมีพืชผักสมุนไพรเป็นส่วนประกอบ มื้อนี้นอกจากแกงปลาดุกข้าวคั่วที่ให้โปรตีนและคาร์โบไฮเดรตแล้ว ยังมีไฟเบอร์ดีๆ และวิตามินหลากหลายจากผักที่อยู่ในหมกผักนี้ด้วยค่ะ
บอกว่าเลยจะอึ้งแล้วจีเนี่ยมั้ง ปลาร้าเนื้อค่ะแต่ว่าวันนี้ก็จะใส่ปลาร้าปลาร้าปลาค่ะ
อาหารคาวยังไม่สุกแต่อาหารหวานก็ต้องเตรียมพร้อมเป็นหน้าที่ของเด็กๆค่ะ อืม ท่าทางหน่วยก้านดี แสดงว่าอิคคิวขูดมะพร้าวจนชำนาญแน่ๆ แต่ว่าวันนี้จะทำของหวานอะไรกันคะเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังทำขนม ข้าวเหนียวกับมะพร้าวภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าไอโพซาทำ ไม่ค่อยบ่อยครับบางครั้งก็ทำเป็นวันพระทำเป็นงานอะไรพวกอะไรพวกนี้ครับ เรากำลังทำการบี้ข้าวครับเพื่อให้ข้าวมันเย็นครับไม่ให้ร้อนนะครับ ตอนนี้เรากำลังเอาเกลือใส่ในกะลาเพราะว่าเราจะให้มันเค็มขึ้นครับ
ไอโพซ่าเป็นขนมพื้นบ้านที่มีส่วนผสมไม่มากค่ะ ขอเพียงแต่มีข้าวเหนียวนึ่งนุ่มๆ มะพร้าวขูดหวานๆมันๆ ก็ทำไอโพซ่าได้แล้ว ไอโพซ่านี่นะคะ นิยมทำในงานบุญงานมงคลรวมทั้งวันพระด้วยค่ะ เด็กๆบอกว่าทำกันเป็นประจำ เพราะว่าเรื่องขนมกับเด็กๆนี่เป็นของคู่กันค่ะ
เราเอาข้าวเหนียวกับเกลือแล้วก็มะพร้าวมาเข้า มาบี้ด้วยกันครับ เพราะว่า มันจะกลายเป็นขนมแล้วครับ แล้วก็มาปั้นครับ ปั้นเป็นวงกลมครับ
รูปอะไรก็ได้
เสร็จแล้วมาโตกัน
ไอโพซ่าอย่างเดียวเด็กๆก็พอใจมากแล้ว แต่ว่าอิคคิวมีเคล็ดลับความอร่อยค่ะ
หวานครับ เคล็ดลับของการกินไอโพซ่าให้อร่อยก็คือ ต้องไปกินกับน้ำพริกครับ แล้วก็ต้องไปกินกับผักครับถึงจะอร่อยครับ ไอ้นี้มันเป็นสูตรลับ
อูมามิ อืม อร่อยไหม เย้เย้เย้
อร่อยครับ
มันก็ออกเผ็ดๆ อร่อยครับ
ยอมไม่เพลภาษา
ถึงเวลาที่รอคอย แกงเชอยิเกอร์ หมกผักและน้ำพริก พร้อมเสิร์ฟ มาค่ะ มากินข้าวกัน
ย้อนจับมันเนินได้แหละ
แกงรสชาติก็อร่อยครับ เผ็ดหวาน เค็มครับ แล้วก็น้ำพริกก็ เผ็ด เผ็ดนิดๆครับ ผักก็เค็มครับ ว่าเขาใส่กับเกลือครับ ดีครับ เพราะว่า ไม่ต้องไปซื้อกินในเมืองเป็นสมุนไพรด้วยครับ ช่วยรักษาโรคครับ ก็ก็ไม่ต้องเสียตังค์ครับ ก็หากินเอง ตามธรรมชาติครับ ก็ก็ไม่ต้องไปซื้อ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อนี่ผักก็จะ ไม่รู้ครับว่าเขาจะฉีดยาไหมเราก็ปลูกเองไม่ไม่โดนยาครับ ถ้าวันหนึ่งอาหารของพวกเราหายไปแล้วผมก็จะรู้สึก เสียใจครับเพราะว่ามันจะ ไม่มันมันจะไม่มีเลยครับเพราะว่า มัน มันเหมือนสูญพันธุ์นะครับ และกับข้าวของเราก็ในเมืองก็หากินไม่ได้ครับ ถ้าถ้าอยากกินก็ต้องขึ้นมากินที่ดอยครับ เราก็ต้อง บอกรุ่นสู่รุ่นครับ เพราะว่า จะให้ถ้าถ้าเราแก่เราทำไม่ได้ก็ต้องให้ ลูกหรือว่าหลานทำกินเองครับ เราเราก็บอก ลูกหลานให้ทำเพราะว่าวันนี้เราเราก็เราก็ได้มาเรียนรู้แล้วเราก็ทำกินเอง แล้วเราแก่ขึ้นก็ให้ลูกหลานทำให้เรากินครับ แล้วก็ถ้าลูกหลานกินก็ทำให้ ก็ทำ ก็ทำรุ่นสู่รุ่นครับ
มันก็จะ
มันมันก็จะอยู่ มันก็จะสืบสืบทอดต่อไปครับ มันจะไม่มีวันหายไปครับ
อาหารก็เป็นหลักฐานอย่างหนึ่งที่บอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตของผู้คนในท้องถิ่นนั้นๆ หากอาหารบางอย่างหายไป เรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นก็อาจจะถูกลืม การรื้อฟื้นเมนูท้องถิ่นของพี่อ้อยรุ่งฤดีและเด็กๆ คงเป็นความหวังที่จะช่วยต่ออายุให้เรื่องราวดีๆที่แก่นมะกรูดยังคงปรากฏและถูกเล่าต่อผ่านเมนูอาหารไปอีกนานๆเลยค่ะ
วันนี้ได้เห็นเมนูอาหารหลากหลายมากเลยนะคะ ทั้งอาหารในชีวิตประจำวันตามฤดูกาลแล้วก็อาหารที่จำเป็นในพิธีกรรมงานบุญต่างๆด้วย ทั้งข้าวเบื่อ ทั้งผักจิ้มน้ำพริกทำให้เรารู้ว่าทำไมคนสมัยก่อนถึงสุขภาพดี มนุษย์ต้องอาศัยธรรมชาติ ผูกพันใกล้ชิด ดูแลและพึ่งพา รวมทั้งกินอาหารให้เป็นยา เหมือนอย่างที่เราได้เห็นในวันนี้ขอชื่นชมน้องอ้อยที่สืบสานเรื่องราวต่างๆ และถ่ายทอดให้กับรุ่นน้องๆ ได้รับรู้และสืบสานต่อไปนะคะ พบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ